วันหนึ่งก็ละกิโลคะเจ๊ทั้งหมดเนี่ย
วันหนึ่งประมาณ140โล
140 โลนะคะ โอ้สีสวยมากเลย ใส่พริกแกงหรืออะไรคะตรงนี้
เป็นหมักกระเทียมพริกไทย
ค่ะวันนี้แอน Channel นะคะ อยู่ที่ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ ร้าน เกียงกะเฟสนะคะ หมูทอดนะคะ ทุกคนรับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ที่นี่ขายอะไรบ้างคะ มีอะไรเมนูอะไรบ้าง
มีขายหมูทอดค่ะ อันนี้จะเป็นซี่โครงกระดูกอ่อนค่ะแล้วก็สามชั้นทอด
อ๋อซี่โครง สามชั้นทอด
แล้วก็สันในหมูล้วนค่ะ แล้วก็ไก่ทอด
ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นข้าวหมูทอดค่ะข้าวหน้าหมูทอดหน้าหมูล้วน
ข้าวหมูทอด
อันนี้ข้าวหน้าสามชั้น
ค่ะ
ข้าวหน้าไก่ทอด แล้วก็มีข้าวยำไก่แซ่บจ้ะ
ค่ะกล่องเท่าไหร่คะพี่
หมู50ค่ะไก่จะ 40 บาท
หมู 50 โอเคค่ะ
มาร้อนๆเลยค่ะ
พี่มาขายวันไหนบ้างคะ
จะมาขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะ จะอยู่โซนทางด้านหลังหน้าเดอะฟิตเนสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอพิกัดร้านแล้วก็
พิกัดร้านนะคะ จะอยู่บริเวณหน้าสุดฟิตเนสค่ะ ทางตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ ด้านหลังสุดเลยจะเป็นเต็นท์สีแดงใหญ่ ๆ แบบนี้เลย จะมีกองหมูอยู่ด้านหน้าเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเรียนเชิญมาได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ <laughs> ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้าห่อใหญ่
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาท แล้วก็ยังมีน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ
ๆใช่ค่ะอันนี้น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ ให้ทานนะคะทุกคน ขายดีมากๆเลย วันหนึ่งก็ละกิโลคะเจ๊ทั้งหมดเนี่ย
วันหนึ่งประมาณ140โล
140 โลนะคะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทุกคน ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เริ่มขายประมาณตอน5 โมงถึง4 ทุ่มค่ะ
5 โมงถึง4 ทุ่มนะคะ แวะกันมาได้เลยนะคะ ใครอยากทานมีทุกอย่างเลยนะคะ มี หลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะ เป็นสำหรับหมูทอดนะคะ นี่เลยค่ะ50 5มีข้าวหน้าไก่ทอดด้วยนะคะ จิ้มแจ่วนะคะ มีไก่ด้วยนะคะ มีหมูมีไก่นะคะ ทุกคน นี่
ข้าวเหนียวไหมครับ ไก่ได้แล้ว
มาแม่เข้าไปเอาแล้ว
ขายเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้โอ้โห
ถูกแล้วใช่ไหม
ด้านโน้นนะคะ
เอา นึ่งหรือยังอ่ะ
เกียงกับเฟสนะคะ ร้านเกียงกับเฟสนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไก่ทอดหมูทอดกันเลยดีกว่านะคะ
แล้วก็เอาข้าว
นี่เลยค่ะร้านนี้กำลังทอดอะไรคะอันนี้
ทอดเนื้อหมูครับผม
เนื้อสันในหมูนะคะ ทุกคนดู โอ้โหสองกระทะเลยนะคะ นี่ก็หมักมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมลงกระทะได้ทุกเวลาเลยค่ะ ทุกคนนี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
สดใหม่ทุกวันครับ
สดใหม่ทุกวันนะคะเฮียการันตีเลยค่ะ ทุกคนเนอะ ค้าก็มาเยอะค่ะ
มีเป็นข้าวยำด้วยนะพี่
นี่ ต่อแถวกันเยอะเลย
เฮียจ๋า
นี่50 บาทครับ ยำไก่ครับ 100ครับ
สูตรเด็ดของทางร้านนะคะทุกคนขายดีมากๆเลยนะ
จ่ายแล้วนะคะ นะคะ
นี่มีช้อนให้ด้านนี้นะคะ ลูกค้าเยอะค่ะร้านนี้ เรามาด้านนี้ใกล้ๆเลยนะคะทุกคน นอกจากขายที่นี่แล้วไปขายตลาดไหนอีกคะพี่
มีร้านประจำอยู่ที่ หน้าอินเด็กซ์บางใหญ่ครับ
หน้าอินเด็กบางใหญ่นะคะ
ร้านขายหมูแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อันนั้นเปิดมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะคะ ที่นี่มาขายนานหรือยัง
ตลาดนี้มาขายประมาณ4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนนะคะ
4 เดือนกว่าเขาจะเข้า5 เดือนแล้วครับ
ค่ะ มีแฟรนไชส์หรืออะไรหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มีแฟรนไชส์หรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อเป็นธุรกิจครอบครัวครับ
ธุรกิจครอบครัวนะคะ นี่เลยค่ะ 2 กระทะนะคะ
เป็นสูตรของเราเองครับ
อ๋อ
น้ำจิ้มก็สูตรของเราเอง
ค่ะ
ทุกอย่างทำเองกับมือหมดครับ
เราเลือกหมูที่ดีส่วนดีๆนะคะมาทำเกรดเอนะคะ
ใช่ครับเกรดเอนะครับ
ทุกคนดูว่าเนื้อสวยมากเลยนะ เราดูแล้วไม่มีมันเลย
สั่งหมู3 ชั้นมาจากโรงงานเลยครับของแฮปปี้ฟาร์มครับ
อ๋อค่ะ ของแฮปปี้ฟาร์มนะคะ ลองผิดลองถูกจนได้สูตรที่ลงตัวเนาะพี่เนาะ สูตรหมัก
ร้อนเดี๋ยว
ข้าวใช้เป็นข้าวเหนียวกับข้าวสวย2อย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ข้าวหอมมะลิแท้ครับกับ
ใช้ข้าวหอมมะลิแท้
ใช่ครับกับข้าวเหนียว
ค่ะ
ข้าวจะเอามาหุงนี่เลย
อ๋อ ร้อนๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะด้านหลังช่วยกันหลายคนนะคะ เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ สีสวยมากเลย ใส่พริกแกงหรืออะไรคะ
เป็นหมักกระเทียมพริกไทยครับ
กระเทียมพริกไทยนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะทุกคนดู หอมนะคะ บรรยากาศร้านนะคะทุกคน ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทันแน่นอนนะคะเพราะว่า ผู้ช่วยเยอะนะคะ นี่ ที่เขาก็พักไว้ก่อนนะคะ ทอดทีนึงก็ประมาณ 2-3 โลนะคะ พี่เหลือแค่นี้เหรอคะที่พี่จะทอด
อ๋อมีในร้านอีกเป็น 100 โลครับวันหนึ่ง100
อ๋อ
กว่าโลครับผม
100 กว่าโลเนาะ
120 130 โลครับขายต่อวัน
เพิ่งเริ่มทอดเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับหนึ่งก็10 ลิตรแล้วครับผม
ค่ะ ขายดีนะคะทุกคนดู ค้ามาลุมแป๊บเดียวแล้วค่ะ
ที่มีอยู่ในกล่องนะครับที่ช้อนอยู่ด้านนี้นะครับ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะหอมๆนะคะ
140 บาทครับ
ดูบรรยากาศการขายนะคะ
พี่ช้อนอยู่ด้านข้างนี่นะ
10 บาท
50 บาทครับ
ห่อละ10 บาทใหญ่ๆเลยนะคะ
270 บาท
นี่รับอะไรดีครับ
มากค่ะ
เก็บมาให้ผม
อันนี้เป็นกำมังน้ำจิ้มค่ะ จิ้มแจ่วรสเด็ด
ไม่แน่มาว่า ช้อนอยู่ด้านในครับ
ขีดละ50ขีดหนึ่งได้เท่าไหร่
ขีดละ50 บาทนะคะ
หมูมันแพงไง ขีดหนึ่งหนูแถมให้พี่หมวยด้วย เอา3 ขีด ได้
ขีดหนึ่งก็เยอะอยู่เนาะ50 บาทอ๋อค่ะ
ได้คนละ10 บาท กินเลยไหมหนูจะได้ให้เป็นถ้วยกระปุกไป
เจ๊รับ3 ขีดเลยนะคะทุกคน
ขีดค่ะ หนูให้น้ำจิ้มพี่หมวยเปล่า โอเค น่ารัก
<laughs> น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะแซ่บๆ
จ้า พี่หมวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูก
จ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านที่ เกลี้ยงกาเฟสนะคะ หมูทอดนะคะ มีรับงานออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ โทรมาสั่งจองกันได้เลยนะคะ 0868846152 นะคะ นี่เลยค่ะ
นี้เนาะกลับไหมจ๊ะ
นี่เลยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแมน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ